สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับสุขูสุคนครับมื้อนี้ผมยังมามีครับมากินข้าวอยู่ บ้านนาค่ำครับวันนี้ครับกินข้าวอยู่น้ำมันยายต้อยครับวันนี้ครับ กินข้าวอยู่บ้านกินข้าวอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยนะครับกินข้าวอยู่บ้านมาพี่น้องครับก้อยก้อยกันไก่ เจียว หลายอย่างครับหลายอย่าง มากินน้ำบ่ เอาเข้ามาที่ล่ะ
โอ้บ่กินอิ่มบ่แห้งเลย
ฮะ
แกงหน่อไม้
<laughs> หวายนมเหี่ยวกันพี่น้อง หวายนมเหี่ยวหวายนมเหี่ยว ต้มครับต้มมีต้มมีหลากหลายแต่แม่โอ้แมงวันหลายดีพี่น้องครับแมงวันหลายดี นี่ก็คือผักไส้ครับ ผักไส้บ้านเฮายอดมะระครับนี่ครับ อ่ะหน่วยบ่ทันมีกินยอดไปก่อน กินกับก้อยครับพี่น้องแซ่บๆกำลังหนึ่งข้าว กำลังหนึ่งข้าวหนึ่งข้าวไหม้มาครับ เมื่อกี้นำบ่
อิ่มแล้วเว้ย
ฮะ
กินกับอันใบม่วง
<laughs> เฮ็ดก้อยทูกินได้พี่น้องบ่กินน้ำอ่ะ
บ่กินซี้น
ฮะ
มันตุ้ยมันกิน
เป็นยังก็บ่กิน
มันตุ้ย
หื
มันตุ้ยเข้าหา
อ้วนหลายเขาให้
อืม
อ้าว
เขาว่ากินซี้น
เออหอนๆพี่น้องครับ โคตรหอนๆโดนมันทั้งวันกันหลาย
แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงบ่เอา
ฮะ
ผักกะแยงเลย
เอาบ่ กินเนื้อมานี่ อืม
อิ่มแล้ว
ครับเขาหลากหลายพี่น้อง แรงวันให้บ่ยัน อ้าว บ่กินน้ำครับแต่มานั่งแรงวันให้ไป
มันก็บ่
นี่แหละครับอีเมียจังซี่ล่ะ การจะลูกบ่ได้กิน นี่ยังไงสู้กันกินครับสองคน อือ โอ้หอนอยู่
ฮ้อนเอา ฝุ่นมันบ่ขาว
มันดื้อเนาะเรื่องไหนเนาะ
อืม ไปแยงขาว
ก้อยสดเอาพี่น้อง แซ่บแบบนึง เอาหน่อยเลือกเที่ยง ลูกชายเลือกเที่ยงครับวันนี้ครับ
อีพัด
ฮะ
อีพัดเห็นเบิ่ง
อืม หอยส่วนกินเขานำ
มีมาแล้วเอามาไก่
หอยส่วนกินเขานำ
มันก็ยาง
ดูแลสุขภาพไป
โอ้อูมามีเฮ็ด ไปตายเฮ็ดลูก เปิดเบิ่งอูมามีเต็มป่าซึ่ง
น่าจะเฮ็ดเถาเว้ย
คนนี้คนนี้ผู้หอมโอ้แซ่บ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  แซ่บตรงให้ปวก ไอ้พวกเรา มันออกอีก ปวกหน่อยกำลังเป็นดอกเขาว่า อี
ไปไปหา
ไอ้ไผ่
เขายังยำต่อไปหรอแต่ก็
ไปที่ละได้ไก่บอกก็บ่ขายดิ
อืม
ไปพัดถุง
เอาถุงไว้เบิดแล้ว อ่า
พัดถุงต่างแห่งไม่จอย อีกสองถุงนึงมันบ่ได้เฮ็ดเด้ ไปแต่มือพุ่น
เอา แซ่บพี่น้อง
ไม่เงียบ
อืม
ละหมาดเลยเก็บเห็ด
มันจะเล่าเนาะเขียนในหาเห็ดเนาะ หาเห็ดมันพยายามเนาะหาเห็ดเขียนนี่เนาะ ผมจากกินเขากับแม่บี้ให้ได้พี่น้องเอ้ยนะครับ
อัน
<laughs> มีเราไส้ลาพี่น้องสิล่ะผมไส้ลาไส้เดียวสิล่ะพี่น้อง อืม
ห่อนคือ
ลูกไส้ลาไส้เดียว
ยุ่ง
อืม
ต้องนั่น
กินนมกับแต่น้อยฮอตปอซี่อยู่บ่แม่ปอซี่อยู่
อืม
<laughs> ปอซี่
ซ้ำบักหลาโพซี
อืม
ซ้ำบักมีกซ้ำบัก
อืม
ไปดำหน้า
อืม กินนมฮอตปอซีเลยพี่น้องครับ
ว่าไปดำนาก็อยากดำอยากดำ
นี่ ทำเลย
น่าว่าพ่อใหญ่
เจ้าที่ลกกาอะไรบ่ถามเนี่ยเอา
อืมลงบ่
ฮะ
ลงไปบ่ได้
เฮ้ยลกกาอะไรบ่
ลงบ่ได้
ไปว่าอยู่ให้เทิงเนี่ยว่านหญ้าหรือไม่หยังอีพอ ปันฮีกูสิดำเอาเขาข้วยขวางก็หน่อยสิผูกไปใส่ผมว่า
บ่กินหญ้า
เฮ้ย
มันก็ไปกินหญ้า
อืม
แล่นไปกินหญ้าอิ่มแล้วก็มากินน้ำ
แม่นง้อหน่อยง้อหน่อยสิปล่อยให้คุณข้าซากเพื่อเถิกได้มาทำเด้อ ง้อหน่อยสิปล่อยข้าซากกันนะมึงเด้อ เออ
เพราะมันออกคอกมันไง
สิปล่อยซากกันเด้อ ผมว่า
กินก็บ่เบิดแล้วว่า
ผมว่าอีพ่อให้เทิงเจ้าบ้านยาสา บ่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 ผมว่า
เกี่ยวบ่ทัน
มันจืมกันอยู่ผมว่า
เกี่ยวบ่ทันเรา
อืมผมก็เลยบ่ปากเอาสมา หวานหญ้าไว้กันอยู่ผมก็หลายบ้านอยู่ดอก ให้หนึ่งอยู่ ข้าวโพดอีกสองให้บ้านไปแล้ว แล้วข้าวโพดมันกินดอกแนมนะบ่อยากหรอก ข้าวโพดเหลืองข้าวโพดอันนั้นนะฟักเหลือง
หญ้าอันเก่านี่ล่ะมันดี
นี่เบียร์น่ะบ่
อืม มันดีเดะพ่อใหญ่
อืม
มันมันเหงาใหญ่แว่แว่
สิได้ไปเอาพันน้ำเหล้ามา เหน็บอีกอยู่
คันมันอันนั้นมันก็ได้อยู่แม่
ฮะ
พ่อใหญ่ว่ามัน ปีกายพ่อใหญ่เลาบ่ได้เฮ็ดมันมันมีหญ้าเขามีปีเลาได้เฮ็ด
หั่นละ ผมสิไปลำพ่อใหญ่อัน
เลาเกี่ยวเลาก็ค่อย
ลำพ่อใหญ่ลักมาอยู่นำนี่ก็มีดอกล่ะ ลำแกมาซับไปอยู่
เอาลำมันเลาก็ ลำไหนมันแก่เลาก็เสียบไปนำเดะ
อืม อืม
เออ
ตัดเสียเพื่อนอยู่
เลา เลาเสียบตัดเสียบไป
มันก็โอเคอยู่ เนี่ยพี่น้องครับกินข้าว แม่ใจดีลูกชายเดียวของยากกว่าหมู่
หลานก็ยากคือกัน
<laughs> ร้านยังบอกยาก
เรียนว่าซั้นจักสิไปจะฮอดไส
อืมก็ยันเนาะ ผมไงพุ่นล่ะ
มาบ่
หึ
วัน
วันหลาย
จักหน่อยเขาก็มาเอาข้าว
หึ
จักหน่อยเขาก็มาเอาข้าว ขึ้นกันหนึ่งเตรียมเบิดพอดีห้าคน
อืม
เขามาตอนค่ำตอนบ่าย เที่ยงนี่ล่ะเขามา
ไปตึกแฮตัวสมมื้อนี้
เขาสิตึกแหปลาต้มว่าซั่นพ่อใหญ่ว่า
อืม
เออจั่งซี้แม่นว่าของเขาว่า
เกิดอยู่บ่เขานั่นรุมวานไปเนาะ
เกิดยุ่นซุ่มบานก่อนให้ลุกแต่มันมีน้ำมันบ่เกิดไปบานเทียสองเลย
อืม
มันน้ำมันมีมันมีเป็นโตมแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บานมันมันเอลี่เคยไปบานก็ได้อยู่เด้ แห้งอยู่ บานมือรุ่นมามันตกมาเต็มอีกที่ละบาน มันปิงไปมันก็บ่บ่บ่แห้ง
ของผมบ้านน้ำน้ำมื้อนั้น ปั้นน้ำมื้อนั้นเกิดเบิดแล้วน้ำมันบกไงมันก็เลยเกิดเบิดนะ
คันบ่บ่น้ำบ่ให้มีน้ำบ่ได้เด้มันเกิด
ผมเป่งเอาเนี่ย ผมก็เป่งเอานะว่าแล้วผมก็เป่งนะ
อืม
เป่งออกเบิดเลยนะ
มันน่ะบ่ดีคืออัน
ผมบ้านเม็ดบ่ได้บ่ได้แซ่เขาเด้ ผมบานบานแล้วก็จะไถเราเด้ไถเอ้ยบานแล้วเขาไถแล้วผมบานแล้วเขาจังปั้นนะ
อืม
บานแล้วจังปั้น
เอลี่ติ
ไปนี่อยู่ผมก็เป่งน้ำออกมาที่นี่ บ่ให้ขามพื้นเด้เป่งออกมือรวด ปั้นแล้วก็เป่งรวดนะแม่ วันมันขามขึ้น เกิดที่กำลังเกิดเรียนเขาก็แหงว่าน
เนี่ยคันมันแห้งเกิดเลยหรอ
ไปเบิ่ง อ่าไปเบิ่งเกิดบ่อยู่ที่ไหนอยู่ด้วยล่ะ
แตกนกจีบขึ้นบ่ล่ะ
ครับ วานสิรีบสิยังนะวานสิบ่เกิดนะ ฝนบ่เร่งก็ มันต้องเกิดเนาะ
เออคันมันเล็งมาหอยบ่ไหว
จังหวันแล้ว
เออมันเกิดมันก็ไปอยู่ดอกว่า
ฝนบ่เร่ง
มันบ่ตกง่ายดอก
ครับ
คนว่าวันอาทิตย์ ตกยังบ่ตกเด้มื้อนี้เนาะ
อืม เฮ้ยพี่น้องครับ เอา อ่ะแซ่บๆเหมือนกัน แม่ก็บ่กินน้ำ
กินซี้น
ซาเห็นมากินศีล
สองให้กินซี้น
ทั้งคู่ทั้งเลยทั้งสองบ่ ปลาเสมอ
ไปคู่มื้อนี่สิได้ว่าจักมื้อ บาบ่ได้
ขอวัดฟังธรรม
แม่ใหญ่สุยา
แล้วบุตรเฒ่ามากแค่นั้นเหรอเว้ย
อืมไปคู่มื้อบ่ได้บาจักมื้อ
ยังภายในไม่บอกห้อง
มีตู้มีเฮียงมีสายมีคู่
อืม
ตลอดล่ะซุมบ่ได้บาจักมื้อ
เมียหนูเป็นอาการเรา
ก็อาการแล้วก็ เจ้าหญิงนิทรานั่นล่ะ
อืม ว่าท่านบ่
อืม พิการว่าคันแม่นนั่น ห้าสิบห้าสิบ
อืม ตามข่าวข้าวผู้เฒ่าพี่น้อง คุยบัตรน้ำกัน
หมู่ไปวัด
<laughs> เนาะ
หมู่ไปวัด
อ่าสิไปปัดน้ำกันครับนั่งไผแนว <laughs> หาไป เอาซ้ายเขาซักเอาเนี่ย ฮะ
บ่ซัก
ฮะ
บ่ซักดอก
ซักอยู่บ่
ซักบ่ได้ซักดอกอ๋อ
อ่า หนึ่งเขาพี่น้องครับหนึ่งเขา
อืมเขาเที่ยสอง
อ่าเขาแค่สอง ย่านลูกชายบ่ได้กิน เบิ่งไปซักให้ โอ้ เบิ่งไปซักให้ก็ได้
บ่ยากดอก
หึ เบิ่งซักเองไป อันกินข้าวนั่งเฮ็ดกับข้าวพี่น้องเบิ่งไอ้ซักให้เบิ่งนี่โอ้แล้วหรอบ่ ยิงกันนะครับบัดนี้ครับแม่กับลูกโอนกัน ซักข้าวข้างๆเป็น มุงหนึ่งเขาได้ครับนะครับข้างๆนี่ครับ เห็นแล้วขี้ขั้วคนอีสานบ้านเฮาครับกินแบบง่ายๆพี่น้องครับกินง่ายอยู่ง่ายสิล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับเอายับให้เพิ่น <laughs> เอา แซ่บๆครับ ฝากพี่น้องแฟนครับสุขุสุขคนเด้อนะครับติดตามกดแชร์กดไลค์พญามามีครับขอบคุณได้หลายครับพี่น้องครับมื้อนี้มาดีมากินข้าวอยู่บ้านน้ำแม่ครับพี่น้องครับ แม่กับบักกินน้ำ
กินแต่กะปอม ว่านกะป่น
ใส่เข้าไป
มันตายแล้ว
หนึ่งเขามือละสองหวด ครับแซ่บครับพี่น้องครับ ซ้ำอิ่มพี่น้องกินหลายก็ไม่ได้หรอกครับ ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกคนครับ ใช่เหรออันนั้นเจ้ากระบมอยู่ ฟ้าไปอยู่
บ่ได้
กระบมเหรอ
บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่
ฮะ
บ่ได้ใส่
เขาบอก กระบมมันอย่า
เดี๋ยวจักหน่อย
<laughs> กระบมมา
มันต้องใส่พัดลมยังห้องนี่พัดลมใหญ่เอาไว้นี่อยู่
ฮะ เออ
มันผู้เฮ็ดให้ยังวะ
มันเป็นหยัง
เปิดพัดลมแล้วตั้งแมงวัน
ต่อปลั๊กไฟมาให้ดอก เรือนไม่ให้ดอก
เดินสายไฟใหม่เนาะ
อืม เดินมาพี่ เอาเริ่มมาหมุนอยู่พี่
พอสิเดินใหม่นั่นแหละแต่ว่ามันโดน
เริ่มมาหมุนอยู่พี่
ได้จักปีตั้งห้าสิบปีแล้ว
<laughs>
สายเก่ามันอยู่หั่น
ว้ายห้องแอร์ไม่ใช่ให้บ่เอาผมว่าไป มันจะได้เอาแอร์ได้บันต่อไปห้องแอร์ได้บัน หายใจบ่ออกมาอีก
อืม
นี่แหละพี่น้องวิถีอีสานบ้านเฮาอยู่โล่งๆฮะ
นอนทุ่งเพิ่นว่า ปลูกเรือนนอนนอนทุ่งไว้กินว่าได้ห่มผ้าห่ม
<laughs>
เพิ่นอยากออกไปนอนทุ่งตั่วพ่อใหญ่ก็ดาย ไปแม่ไปนอนทงนำเขา มันบ่เป็นตานอน ขึ้นเรือนก็บ่ได้บาดนี้
มันสูง
อืม
เฮ็ดสูงเฮ็ดเตี้ยว
คันไดเขานั่นคืออิหยังจั่งซั้นมันสิไปง้อยแล้วกูไปง้อยบักอันหนึ่งโอ๊ย
โอ้ย มันจึงเมียงไว้ขนาดนั้นเลย ให้เสือกไตเอาคือลิงดิ
อืม บ่เป็นทาง
ให้เสือกเอาคือลิงนะพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องแฟนคลับทุกคนทุกคนครับติดตามกดแชร์กดไลค์ให้มามีครับแม่ครับกินข้าวอยู่เฮือนอืม หวานนมทุกคน กินนมฮอตโปซี่ครับพี่น้องครับ พวกเรามีความสุข สำหรับคลิปนี้พยอมีครับแม่ครับประกาศคำว่าสวัสดีก่อนครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ